ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ช่องวิน ชาแนลครับป้ามาที่ พุทธอุทยานธรรมครับหลวงปู่มหาศิลาครับนี่คือ อยู่เส้นถนนกาฬสินธุ์ตัดไม้ไปมุกดาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสงฆ์แกเปะนะครับผม วันนี้ทีมงาน ช่องวิน ชาแนลนะครับ ไปกำลังตัวผมเองก็ได้มา ไทยพี่น้องได้เบิ้งนะครับ พี่น้องเบิ้งครับคนศรัทธาต่อหลวงปู่มหาศิลาครับ ถือว่าเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดให้ย่านเศรษฐกิจ ย่านนี้นะครับคึกคักนะครับ เฮ็ดให้คนในชุมชนได้ มีรายได้นะครับว่าจะเป็นมาขายของ นะครับจับจองที่ขายของนะครับ นี่พี่น้องครับ บางหันก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลาองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่งครับตอนนี้รถกำลังหลายอยู่นะครับ บรรยากาศกะแดดพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องวิน ชาแนลได้ด้วยครับเด้อ ครับวันนี้ ถือว่าพามาที่อุทยานธรรมหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็น ที่ที่ทุกคนอยากจะมานะครับเป็นที่ที่ทุกคน อยากจะมากราบหลวงปู่อยากจะมาเที่ยวนะครับอยากจะมาเก็บภาพเช็คอิน ต่างๆนานาครับ เดี๋ยวจะพากันไปทางในครับตอนนี้ รถหลายอยู่พี่น้องขามมาท่านใดครับ เดี๋ยว สักครู่ครับตามมาเลยครับผม ครับพี่น้องครับขามทางมาฟังนี่แหละครับผม นี่คือบรรยากาศทางเขานะครับอุทยานถ้ำหลวงปู่มหาศิลาครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายของนะครับถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชน นะครับชาวตำบลโพธิ์ศรีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ แผงลอตเตอรี่ก็มีนะครับ มื้อนี้ห้วยเพิ่นว่ามื้อนี้มือเล็กออกตัวนี้ไหม นี่ครับก็มีข้อความ นำนะครับ อีหยังนี่ห้ามขายอีหยังนี่ นะครับถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาองค์ใหญ่ครับ เส้นทางหาบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อแลนเส้น ถนนตัดไม้เส้นกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ ก็เป็นวันหยุดคนก็หลายธรรมดาครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มานะครับต่างจังหวัดก็มาหลาย นะครับ เอาพี่น้องครับเวลาวันเกิดหลวงปู่มหาศิลานี่วันที่14เดือนตุลาทุกปีนะครับ คนแถวนี้บ่ต้องห่วงเลยครับ หลายครับ นี่ก็จะเป็น ก็มีผู้คนเดินทางขึ้นไปบูชาเพิ่นไปกราบขอพรหลวงปู่เนาะนะครับ ถ้าเว้าถึงหลวงปู่ศิลาก็นะครับ ประวัติเพิ่นบางส่วนเนาะ เพิ่นก็เคยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองมาพร้อมนะครับ แล้วก็เคยบวชเรียนอยู่ที่วัดบุรพาภิรามนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ตอนนี้คือพระราชปรีชาญาณมุนีคือเป็นผู้ที่สร้างพระเจ้าใหญ่วัดบุรพานะครับ หลวงปู่ศิลาก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นคือกันนะครับ แล้วก็ได้เป็นศิษย์หลวงปู่ทองมาถาวโรพร้อมนะครับ สำหรับหลวงปู่ศิลานะครับ วัตถุมงคลเพิ่นก็ตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับ ของคนทั่วไป ขนาดผู้ที่บ่เคยเล่นพระเครื่องก็ยังหารูปเพิ่น หาเหรียญเพิ่นไปบูชานะครับ โดยเฉพาะเบี้ยแก้นะครับ โดยเฉพาะเบี้ยแก้นี่ หลายคนก็อยากได้นะครับ ราคาบางรุ่นก็แพงนะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ล่าสุดที่ผ่านมานี่ โดยเฉพาะบึงแก่นนครนะครับ โดยเฉพาะรุ่นเหรียญเหนือดวงสองนี่พี่น้อง คนเกือบเหยียบกันอยู่บึงแก่นนครครับ มีการซื้อขายฮอดใบจองกันนะครับ สำหรับเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่ศิลาเป็นเหนือดวงรุ่นสองนะครับ นี่จะเป็นประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ศิลานะครับ เพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง บ้านเกิดเพิ่นอยู่บ้านธาตุประทับ สมัยตะกี้เป็นอำเภอธวัชบุรี ปัจจุบันนี้เป็นอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศก็แดดครับมื้อนี้ แดดฮ้อนเลยล่ะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พามาไหว้หลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นเกจิอาจารย์แห่งยุคที่กำลังมาแรงนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เป็นเต็นท์อีหยังเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องวิน ชาแนลด้วยเด้อครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปไหว้รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดอยู่วัดห้วยมงคลนะครับ เพิ่นก็จำลองสร้างแบบนั้นละนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็จะคือกันนั่นแหละครับกับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลอยู่ประจวบเนาะ อันนี้จะเป็นเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นหม่องบูชาดอกไม้นะครับ เป็นที่บูชาดอกไม้นะครับ เป็นหม่องทำบุญนะครับ บรรยากาศพี่น้องเบิ่งคนมาครับ คนกำลังหลั่ง